สวัสดีครับ คุณพลสาย Channel นะครับ กับข้าวเที่ยงยุคโควิดนะครับ มาดูกันครับนี่ นี่นะครับ สมุทรปราการนี่ครับ นี่นะครับ ต้องกินอย่างนี้ครับ ไม่งั้นไม่ปลอดภัยนะครับ ขนาดกินอย่างนี้ก็ยังจะไม่ปลอดภัยอยู่นะครับ เตือนกันเอาเยอะนะครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับ ดูคลิปนี้แล้วก็เข้ามา กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขุนพลสาย Channel นะครับ คลิปสั้นๆนะครับ มันทำไงได้เนาะฮะยุคโควิดนะครับ โควิดมาแรงนะครับ ท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็ให้รักษาสุขภาพด้วยนะครับ อยากจะกลับบ้านแล้วนะครับ ลงมาผิดแล้วนะครับ ลงมาผิดนะ อันตรายนะครับ สิ่งแวดล้อมเยอะนะครับ นี่นะครับ ก็กินข้าวกับไข่นะครับ กับกล้วยนะครับ ระวังยากนะครับ โควิดนี้ครับ เป็นกันเอามากนะครับ ทำไงมันจะไปจากเมืองไทยสักทีก็ไม่รู้นะครับ ไปไหนมาไหนก็ลำบากนะครับ กินข้าวก็ต้องระวังนะครับ คุยกันเดินผ่านกันก็ต้องระวังนะครับผม ครับคลิปนี้คลิปสั้นนะครับ สวัสดีครับ